สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวฟิกเกอร์ ซึ่งฟิกเกอร์ในวันนี้นะครับที่เราจะมารีวิวเนี่ยมีชื่อว่า makise kurisu นะครับผมขอเรียกว่าคริสแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการออกเสียง ก็สำหรับฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับเป็นฟิกเกอร์สเกลหนึ่งต่อแปดหลายๆคนอาจจะรู้สึกแปลกๆเหมือนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคือฟิกเกอร์สเกลหนึ่งต่อแปดเนี่ยแต่ว่ากล่องเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งผมก็เลยถึงกับต้องลองใช้ตลับเมตรนะครับมาวัดดูซึ่งก็พบว่ากล่องนี้นะครับสูงประมาณถึง สามสิบห้า เซนเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟิกเกอร์หนึ่งต่อแปดที่โดยความสูงของตัวฟิกเกอร์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ สิบ นะครับ สิบ เซนไปจนถึง ยี่สิบ กว่าเซนซึ่งในส่วนของความสูงเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับความสูงเดิมของตัวละครด้วยนะครับขออนุญาตพูดถึงในส่วนของตัวอนิเมะกันก่อนนะครับสำหรับเรื่อง Steins;Gate เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางข้ามมิติเวลานะครับซึ่งใครที่ดูแล้วแล้วยังดูไม่จบภาคแรกนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าเบื่อผมก็ลองผมก็อยากให้ลองดูต่ออีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นเชิงทฤษฎีมันอาจจะดูน่าเบื่อในช่วงแรกๆไปบ้างแต่ผมคิดว่าถ้าดูไปจนข้ามผ่านจุดหนึ่งไปได้แล้วอ่ะมันจะเริ่มสนุกขึ้นมาเองก็ผมแนะนำได้แค่นี้แล้วกันนะเพราะว่าตัวผมเองก็ดูจบแค่ภาคแรกนะครับคือมันมีภาค The Movie แล้วก็ภาคสองที่เป็นภาค Zero ต่อด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกเรื่องนึงเลยแต่ว่าอาจจะน่าเบื่อไปบ้างในเชิงทฤษฎีเอาล่ะเรามาดูรอบๆกล่องกันต่อเลยดีกว่านะครับก็รอบๆกล่องนะครับเริ่มจากด้านหน้าของกล่องเลยด้านหน้าของกล่องเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกใสนะครับตรงนี้เขาก็จะมีการพิมพ์ลายนะครับเป็น Laboratory Member ศูนย์ศูนย์สี่ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยก็คือสมาชิกห้องแลบนะครับหมายเลขสี่ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวเนื้อเรื่องนะผมก็จะไม่ได้พูดอะไรเยอะ แล้วก็ตรงกลางนะครับจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเป็นตัวคันจิผมก็ไม่ชัวร์ว่าเขาเขียนว่าอะไรนะแต่ว่าถัดมาด้านล่างนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะเขียนเป็นหนึ่งต่อแปดนะครับ Paint Figure ก็คือเป็น Figure Scale หนึ่งต่อแปด ที่ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับคุริสึมาคิเซะถัดมานะครับตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนสนใจกันมากเลยก็คือเขาทำช่องพลาสติกใสนะครับโชว์ในส่วนของตัวฐานมาให้ด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแปลกเพราะว่าหลายๆเจ้าเนี่ยเขาก็คงไม่ค่อยจะโชว์ตัวฐานสักเท่าไหร่แต่คือจากที่ผมลองมองเข้าไปเนี่ยก็พบว่าตัวฐานเนี่ยมันดูมีชิ้นส่วนนะครับสองอันซึ่งในที่นี้อาจจะแปลไปได้ว่าสามารถสลับฐานได้นะครับก็คือจะเป็นฐานบันไดหนึ่งฐานฐานกลมธรรมดาหนึ่งฐานหรือว่าจริงๆเนี่ยอาจจะต่อรวมกันก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันตอนแกะประกอบดูเนาะแล้วก็ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชื่อนะครับผู้ที่ปั้นตัวละครฟิกเกอร์ตัวนี้ขึ้นมาก็คือชื่อว่าคุณ ฮิโรโนรินะครับโทคุนากะก็เป็นผู้รังสรรค์ฟิกเกอร์ตัวนี้ขึ้นมาในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับด้านข้างซ้ายขวาจะมีช่องพลาสติกเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ต่างกันก็คือจะเป็นในส่วนของตัวท่าของฟิกเกอร์นะครับที่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะสลับมุมกันไปนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางด้านซ้ายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางด้านขวาที่จะมีการสลับมุมในการถ่ายออกมานะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังกันต่อเลยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวคริสนะครับที่ยืนแบบเต็มเต็มตัวนะครับพร้อมกับ prop ที่เขาให้มาด้วยนะครับก็คือจะมี prop ที่ให้ถือนะทั้งหมดสองชิ้นแล้วก็จะเป็นภาพในมุมต่างๆนะครับด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของคำเตือนโดยทั่วไปนะครับเป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น ในส่วนของด้านล่างนะครับ ด้านล่างกล่องด้านล่างกล่องก็จะเป็นในส่วนของ detail ที่มีตามแต่ละมุมของกล่องอยู่แล้วล่ะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนพวกคำเตือนที่เป็นภาษาต่างประเทศนะครับที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นส่วนด้านบนนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับทุกมุมเหมือนกันนะครับก็คือเป็นชื่อเรื่องเป็นข้อมูลต่างๆแล้วก็มีพลาสติกใสตรงกลางเพื่อให้เราสามารถสังเกตตัวฟิกเกอร์ได้จากด้านบน ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวรอบกล่องฟิกเกอร์ ก่อนที่เราจะมาเริ่ม unbox กันนะครับผมก็ขออนุญาตเพิ่มข้อมูลนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับตัวฟิกเกอร์กล่องนี้นะครับสำหรับฟิกเกอร์คริสกล่องนี้นะครับผมเป็นฟิกเกอร์ที่ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับหรือก็คือ Made in Japan นั่นเองซึ่งโดยปกติเนี่ยฟิกเกอร์เขาจะผลิตที่ประเทศจีนนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เพิ่งมาสังเกตนะครับเพราะว่าปกติพวกฉลากคำเตือนเนี่ยผมก็จะดูแบบผ่านๆระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะทำเป็น pattern สำเร็จรูปอยู่แล้ว ในส่วนของฟิกเกอร์กล่องนี้นะครับก็จะมีการตีสัญลักษณ์หรือว่าโลโก้นะครับที่ผลิตที่จังหวัดโทโทรินั่นเองนะครับของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ในส่วนของ เอ่อ Made in ด้านล่างนะครับเขาก็ใส่เป็น Made in Japan ด้วยเช่นเดียวกัน คือผมต้องเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าสำหรับบางคนการที่ฟิกเกอร์ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีความพิเศษในด้านของจิตใจด้วยนะครับซึ่งส่วนตัวสำหรับผมแล้วเนี่ยสถานมันเป็นเรื่องของสถานที่มากกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือในด้านของการ คิว ซี นะครับเพราะว่าฟิกเกอร์เนี่ยจะออกมาดีหรือไม่ดีเนี่ยมันส่วนหนึ่งมันขึ้นอยู่กับการ คิว ซี ด้วยนะครับก็ฟิกเกอร์ตัวนี้เนี่ยเป็น Made in Japan ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะดูแล้วกันนะครับว่ามันจะมีตำหนิหรือว่ามีปัญหาอะไรเยอะหรือเปล่านะครับก็ขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวฟิกเกอร์กล่องนี้ เอาละครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟิกเกอร์คริสของเรานั่นเองนะครับก็เรามาเริ่มรีวิวกันตั้งแต่หัวจรดฐานกันเลยดีกว่านะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของผมเลยนะครับผมของตัวคริสนะครับลงสีแบบมีเฉดหลายมิติมากนะครับคือมันจะดูเป็นสีน้ำตาลเดี๋ยวก็จะมีสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลอ่อนสลับไปสลับมานะครับแต่ว่าในส่วนของตัว ผมเนี่ยก็คือจะมีรอยประกอบอย่างชัดเจนนะครับถัดมานะครับในส่วนของ part หน้า part หน้าลงลายเส้นค่อนข้างที่จะคมนะครับตาชัดเจนนะครับปากริมฝีปากเขียนสีแดงชัดเจนในส่วนของชุดของตัวละครนะครับในแง่ของการลงสีเนี่ยก็คือยังมีสีหลุดบ้างนะครับแต่ว่าจะหลุดในส่วนของ part ที่อาจจะต้องใช้ ความระมัดระวังพอสมควรเนื่องจากว่า part ที่เป็น part ตรงเส้นอย่างเงี้ยเขาจะมีหลุดๆมาบ้างนะครับซึ่ง ถ้า paint จากตัวที่ต้องประกอบเสร็จแล้วผมก็พอจะเข้าใจได้นะครับว่ามันเอ่ออาจจะมีความยากลำบากในการลงสีพอสมควรแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะจนแบบเรารู้สึกว่ามันดูเป็นปัญหานะ แล้วก็ในส่วนของเข็มขัดนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นว่ามีจุดขาวๆ ซึ่งจริงๆมันเป็นรูปดาวนะครับผมไม่ใช่เป็นตำหนิสีแต่อย่างใด โดยรอยยับของชุดก็ถือว่าโอเคนะครับ มีรอยยับเยอะพอสมควรทำให้ชุดเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น ในส่วนของกางเกงนะครับ ไล่จนถึงถุงน่องรองเท้าเนี่ยก็คือจะเป็นในโทนสีดำหมด สีที่หลุดๆมาบ้างก็จะเป็นสีที่อยู่ในช่วงของสีที่มันตัดกันนะครับ อย่างเช่นตรงเข็มขัดกับตรงหูเข็มขัดที่อาจจะมีสีหลุดติดกันมาบ้างนิดหน่อยนะครับ ส่วนในส่วนของถุงน่องเขาก็มีการทำเฉดให้แตกต่างกันออกไปนะครับ ตรงช่วงหลังเข่าอะไรเงี้ยเขาก็มีการทำให้สีมันเข้มขึ้นนะครับ เป็นเหมือนรอยข้อพับอะไรอย่างนี้ ในส่วนของรองเท้าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสีดำแทบจะทั้งหมดเลย ก็เลยดูไม่ได้มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ มีรอยยับบ้างนะครับ เพื่อให้ตัวรองเท้าเนี่ยดูมีมิติ ในแง่ของพ็อปกันบ้างนะครับผม พ็อปเนี่ยจริงๆเนี่ยมีมาให้ทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตใช้เป็นพ็อปที่เป็นโทรศัพท์ตามรูปของกล่องเลยนะครับ แล้วก็อีกพ็อปอีกชิ้นหนึ่งผมยังไม่รู้จริงๆว่า มันใช้ยังไงนะครับ เนื่องจากว่าตัวฟิกเกอร์กล่องเนี้ยเขาไม่ได้ให้ในส่วนของตัวคู่มือมาด้วยนะครับ กระดาษที่ให้มาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเอ่อข้อแนะนำหรือว่าคำเตือนนะครับ ที่มาพร้อมกับตัว ฟิกเกอร์ที่ดูข้อมูลก็จะเป็นข้อมูลที่เหมือนกับฟิกเกอร์ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นใบคำเตือนเฉยๆ ไม่ได้มีคู่มืออะไรมาให้เป็นพิเศษ ผมก็เลยยังไม่รู้ว่าอีกชิ้นนึงเนี่ยใช้ยังไง บวกกับผมลองพลิกดูรอบกล่องนะครับ พลิกซ้ายพลิกขวาดูก็แล้ว ก็คือในรูปเนี่ยก็จะไม่มีการใช้พ็อปชิ้นนั้น ผมก็เลยอิงตามที่ผมเห็น ก็คือใช้เป็นพ็อปมือถือแทน ในคิดว่าอาจจะเก็บพ็อปนั้นไว้เลยนะครับ คือผมก็ รู้สึกว่าณตอนนี้มันก็โอเคแล้วล่ะ พ็อปอะไรเงี้ยมันก็พอจะ ดูใช้ได้แล้ว เนื่องจากพ็อปอีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นเล็กด้วยนะครับ ผมเลยอยากที่จะเก็บไว้ในกล่องมากกว่า เพราะว่ากลัวที่จะทำตกแล้วมันหล่นหายไปนะครับ เพราะว่าพ็อปเนี่ยชิ้นเล็กมาก ในส่วนของ position ท่ายืนกันเลยดีกว่านะครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็น position ที่ ดูสุ่มเสี่ยงพอสมควรนะครับ หมายถึงว่าถ้ายืนเนี่ยอาจจะทำให้มีสิทธิ์ที่ มันอาจจะไม่ได้ยืนอยู่ท่านี้ได้นานมากนะครับ เนื่องจากว่าฟิกเกอร์ตัวนี้เป็นฟิกเกอร์ยืนขาเดียวนะครับ แต่ว่าข้อดีที่เขาเอามาช่วยก็คือในส่วนของตัวเดือยนะครับ ดูจากฐานที่เป็นบันไดก็ได้นะครับ ตัวเดือยของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ วัสดุที่เป็นโลหะนะครับ กับพลาสติกอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยท่ายืนแล้วเนี่ยยิ่งบวกกับตัวละครยืนโน้มไปข้างหน้าเนี่ย ผมก็อาจจะ คิดได้ว่า มันอาจจะต้อง ระวังพอสมควรด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของฐานนะครับ ก็จากที่เราดูกันตั้งแต่เริ่มนะครับ ว่ามีมาให้ทั้งหมด สอง ชิ้น ก็ทั้งสองชิ้นนั้นก็จะเป็น part แยกกันนะครับผมก็คือสามารถเลือกใส่ได้ ใครชอบฐานที่ดูมีมิตินะครับ ก็ใช้ฐานที่เป็นบันได ใครอยากเอาไปวางรวมกับฟิกเกอร์ตัวอื่นๆ แล้วมันจะได้ไม่เด่นขึ้นมาจนเกินไป ก็ใช้เป็นฐานกลมนะครับ แล้วก็ในฐานกลมเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรื่องเขียนไว้ให้ด้วย ซึ่งถ้าจะให้ผมเลือกเนี่ยผมก็น่าจะเลือกเป็นในส่วนของฐานกลมนะครับ เนื่องจากว่ามันวางเข้ากับฟิกเกอร์ชิ้นอื่นได้ง่ายกว่า ในส่วนของฐานบันไดเนี่ย อย่างที่ผมบอกก็คืออาจจะต้อง เพื่อทำให้มันมีมิติอ่ะ อาจจะต้องไปวางรวมกับฟิกเกอร์ตัวที่ prop ก็จะเป็นฐานแบบอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกันนะครับ เพื่อที่มันจะได้มีมิติหรือว่าความโดดเด่นแตกต่างกันออกไป ซึ่งสำหรับในส่วนของฐานกลมนะครับ ก็อาจจะมีข้อติเล็กน้อยก็คือตัวของฟิกเกอร์เนี่ยมันโน้มไปข้างหน้า แล้วตัวของฐานกลมเนี่ยมันก็ไม่ได้แนบสนิทกับพื้นสักทีเดียว เวลาที่ผมแตะนะครับด้านหลังของตัวฐานเนี่ยก็คือตัวฟิกเกอร์ก็คือจะขยับได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าตัวของฟิกเกอร์เนี่ยมันโน้มตัวไปข้างหน้านะครับทำให้ตัวฐานด้านหลังเนี่ยเอียงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าที่คิดว่าวางไว้เฉยๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหานะ แต่ว่าถ้าขยับหรือโดนอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันก็อันตรายประมาณหนึ่งเลยทีเดียว ในส่วนของฐานบันไดกันบ้างนะครับ ฐานบันไดเนี่ยผมคิดว่าถ้าวางแล้วเนี่ยน่าจะทำให้ตัวฐานเนี่ยไม่โน้มเหมือนกับฐานกลมนะครับ ไม่เอียงเหมือนฐานกลม แต่ว่า ฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านในเนี่ยน่าจะกลวงระดับหนึ่งเลย ซึ่งแต่ผมคิดว่า ก็ถือว่าทำออกมาใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะ ก็คือเป็นฐานแบบสำหรับเผื่อคนชอบให้ดูมีมิติขึ้นมาสำหรับตัวฟิกเกอร์ ถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับฟิกกล่องนี้นะครับ ก็คือมีฐานมาให้เลือกถึงสองแบบด้วยกัน โดยรวมนะครับสำหรับฟิกเกอร์คริสตัวนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่างานลงสีค่อนข้างจะโอเคนะครับ อาจจะมีหลุดๆมาบ้างตรงช่วงที่สีมันตัดกันหรือว่าทับกันนะครับ ถ้ายืนอาจจะต้องเฝ้าระวังกันนิดนึงเนื่องจากว่าตัวละครเนี่ยโน้มไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ตัวฐานเนี่ยเป็นท่ายืนแบบขาเดียว ถึงแม้ว่าเดือยที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นทั้งโลหะแล้วก็พลาสติกที่ค่อนข้างหนานะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังในส่วนของด้านบนอยู่ดี ในส่วนของฐานต้องบอกว่าเป็นข้อดีหนึ่งเลยที่มีให้เลือกถึงสองแบบ เพียงแต่ว่าฐานกลมเนี่ยอาจจะต้องหาวิธีที่ทำให้มันแนบไปกับพื้นหรือว่าหาอะไรมาวางประกอบด้วยสักนิดนึงนะครับ เพื่อถ่วงไม่ให้มันกระดก ส่วนฐานบันไดเนี่ยก็ดูมีมิติมากนะครับ แต่ว่าตัวฐานก็คือจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็เป็นตัวบันได ขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็ตัวบันไดเนี่ยเขาค่อนข้างจะกลวงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวฟิกเกอร์ makise kurisu ก็สำหรับรีวิวฟิกเกอร์ครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ